สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเครื่องกรองน้ำระบบ RO จากแบรนด์ Jimmy รุ่น R9 ราคาจะจำหน่ายจะอยู่ที่ 11,990 บาท รุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างใช้งานยากง่ายเป็นอย่างไร เราจะมาเล่ารีวิวทดสอบให้ได้ทำความรู้จักกันครับ Jimmy R9 ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายไม่ต้องเดินท่อน้ำแค่เสียบปลั๊กเติมน้ำใช้งานได้ทันที ดีไซน์ย่อมเยาไม่เว่นเวอร์เห็นว่าใช้งานง่ายแบบนี้เหมาะกับใครเอาตามตรงแล้วครับ เหมาะสำหรับคนที่พักอยู่ตามคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือแม้แต่ห้องเช่าต่างๆ เพราะเราไม่จำเป็นต้องเดินลงไปใต้ตึกเพื่อเอาน้ำแกลลอนใหญ่ๆ ไปกรองแล้วก็ต้องรอจ่าย 5 บาท 10 บาท หรือแม้แต่ใครซื้อน้ำแพ็คโอ้โห อันนี้ต้องหารถเข็นช่วยกันยกช่วยกันแบกขึ้นตึก มันค่อนข้างจะเสียเวลาและแน่นอนมันปวดหลังครับ ด้วยความที่ว่าเครื่องกรองน้ำแบบนี้ออกแบบมาสำหรับตั้งโต๊ะ เอาไปวางตรงไหนก็ได้ครับ ในห้องของเรา และเพียงแค่เติมน้ำสะอาดที่มาจากก๊อกที่มาจากน้ำประปานั่นแหละครับ เติมเข้าไปในแท้งฝั่งขวามือ แล้วก็เสียบปลั๊กให้เครื่องนั้นทำงานด้วยตัวเอง หลังจากนั้นรอแป๊บเดียวได้น้ำสะอาดสะอาดใช้ดื่มกินแล้วครับ และสิ่งหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็คือ ด้วยความที่ว่าเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้เองเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำน้ำเย็นได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาเหยือกเก็บน้ำแบบนี้เนี่ยกรอกน้ำให้เสร็จและนำไปแช่ในตู้เย็นด้วยตัวเองนะครับ แต่ข้อดีก็มีครับทาง Jimmy R9 เนี่ยเขาให้เหยือกเก็บน้ำ1 ลิตรแบบนี้มาด้วยกัน 2 ชิ้น ซึ่งใส่มาในกล่องเลยไม่ต้องซื้อเพิ่ม วัสดุที่เขาใช้สร้างเหยือกเก็บน้ำอันเนี้ยมันทนต่อการถือและทำหล่นตกลงไปที่พื้น คือมันไม่ใช่พลาสติกบางๆกรอบๆ เพราะฉะนั้นทนต่อการใช้งาน แต่ก็ยังมีข้อนิดนึงครับ เครื่องนี้เองเนี่ยเวลาเขากรอกน้ำให้เต็มไซส์นี้ 1 ลิตรเต็ม มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือคนที่ปาร์ตี้สังสรรค์บ่อยๆ เพราะว่าเวลาเราได้น้ำเต็ม 1 ลิตรปุ๊บเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการกิน 4-5 คนพร้อมๆกันแบบต่อเนื่อง เราก็เลยจำเป็นจะต้องกรอกน้ำแบบนี้เนี่ยหลายๆถังหน่อย เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันแบบอยู่กันหลายๆ คนนั่นเอง ด้วยความที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าจอ LED ที่รองรับการแตะทัชสกรีน สั่งคำสั่งได้ง่าย หน้าจอใหญ่เห็นรายละเอียดทั้งหมด และหน้าจอนี้เนี่ยสามารถแสดงค่าความบริสุทธิ์ของน้ำหรือที่เขาเรียกกันว่า TDS Total Dissolved Solid สามารถแสดงค่าทั้งก่อนและหลังการกรองของน้ำดื่มได้ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำนั้นผ่านกระบวนการและต้องแตกต่างกันนับตั้งแต่แรกที่เราเอามาจากก๊อกน้ำในเรื่องโหมดการทำงานของตัวเครื่องนะครับเขาจะสามารถทำน้ำอุ่นน้ำร้อนได้ครับ ในกรณีที่ ชงชา ชงโอวัลติน ชงกาแฟหรือแม้แต่จะต้มมาม่าครับ เพื่อกินแบบไวๆ เขาสามารถที่จะใช้เวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นในการทำให้น้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องร้อนเดือดขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องรอนาน สั่งได้ครับว่าต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ แตะทัชได้จากหน้าจอ ปรับอุณหภูมิได้ทั้งหมด 7 ระดับด้วยกันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 45 องศาเซลเซียส 55 65 75 85 และปิดท้ายคือน้ำเดือดสุดร้อนสุด 98 องศาเซลเซียส ต้มมาม่ากินได้แน่นอนครับ เอาซะหน่อยเว้ย อาหารภัตตาคาร โดยที่เหยือกเก็บน้ำอันนี้ที่เราเห็นว่ามันเป็นพลาสติกปกติเราคงเก็บน้ำอุณหภูมิห้องทั่วๆไปหรือแม้แต่กระทั่งเอาไปแช่เย็น จริงๆแล้วเขาออกแบบดีไซน์ใช้วัสดุที่สามารถจะเก็บน้ำในอุณหภูมิร้อนสุด 110 องศาเซลเซียสก็ใส่ได้ครับ และด้วยความที่ว่าจะเป็นแค่เครื่องกรองน้ำทำอุณหภูมิร้อนอย่างเดียว มันก็คงจะดูเฉยๆไปใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเหมาะสำหรับพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนด้วยครับ ในกรณีที่เวลาของเรามันสุดจะเร่งรีบ โอ้ยลูกน้อยของเราเนี่ยร้องอ๋อแอและอยากกินนมชงแบบด่วนๆทำอย่างไรดี เราสามารถตั้งระดับน้ำที่เราต้องการได้ด้วยครับ เราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าขวดนมลูกเราบรรจุได้กี่มิลลิลิตร หรือแม้แต่กระทั่งแก้วชงชาของเรา มันจะต้องใส่น้ำลงไปเท่าไหร่ ถึงจะพอดิบพอดีกับสูตรชาที่เราซื้อมา เราก็ตั้งค่าได้เลยครับ เลือกได้ทั้งหมด 6 ระดับ เริ่มต้นตั้งแต่ 60 มิลลิลิตร 90 มิลลิลิตร 120 มิลลิลิตร 200 300 และปิดท้ายด้วยแลคตาซอย 5 บาท 500 มิลลิลิตร เกี่ยวไหมเนี่ย อันนั้นมัน 125 มิลลิลิตร ไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่าเต็มที่สุดๆของเขาสามารถปล่อยน้ำออกมาได้ครึ่งหนึ่งของเหยือกใบนี้นั่นเอง พูดถึงเรื่องความสะอาดเราก็ต้องอยากรู้ว่าเอ๊ะมันผ่านการกรองอะไรมาบ้างก่อนที่เราจะนำมาดื่มกินแน่นอนครับว่าถ้าเราไปยืนกันที่ครัวแล้วก็เปิดน้ำก๊อกน้ำประปามาดื่มเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันกินได้จริงๆเหรอมันดื่มแล้วปลอดภัยจริงๆเหรอแล้วถ้ามาผ่านเครื่องกรองน้ำอันนี้มันจะดีกว่าเดิมแค่ไหนตอนต้นตอนแรกเราบอกไปแล้วนะครับว่าเครื่องกรองน้ำอันนี้มีด้วยกัน3ไส้กรองครับและแต่ละไส้กรองนั้นก็ทำหน้าที่แตกต่างกันถ้าคุณไปสังเกตดีๆแล้วล่ะก็นะฮะเครื่องกรองน้ำที่อยู่ในตลาดตอนนี้ราคาใกล้เคียงกันบางรุ่นมีไส้กรองแค่แท่งเดียวแต่ทำหน้าที่หลากหลายแต่รุ่นนี้ 1 หน้าที่ 1 ไส้กรองไปเลยครับ เป็นไง perfect กว่า และแต่ละไส้กรองมันกรองอะไรได้บ้าง อธิบายง่ายๆแบบนี้ ไม่ใช้ศัพท์ที่เข้าใจยาก โดยที่วิธีการกรองน้ำให้สะอาดเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยี RO หรือว่า Reverse Osmosis นะครับกรองน้ำทั้งหมดผ่านฟิลเตอร์มา 7 ชั้น โดยสามารถที่จะกรองสารเคมีที่ปนเปื้อนมากับตะกอนดิน หรือจากน้ำที่ปนเปื้อนระหว่างเดินทางมาที่ท่อน้ำของบ้านคุณ รวมไปถึงสามารถกรองไมโครพลาสติกที่อาจจะสะสมในร่างกายของเราในอนาคต ให้มันลดน้อยลงได้ และรวมไปถึงสามารถกรองโลหะหนัก รวมถึงสีและกลิ่นจากคลอรีนได้ด้วยครับ และเวลาที่เราจะเปลี่ยนไส้กรองนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียกช่างครับ สามารถทำได้ด้วยตนเองเลย วิธีการเนี่ยง่ายมาก เพราะว่าช่องไส้กรองนั้นมีด้วยกัน 3 ช่อง 3 แท่งครับ เราสามารถบิดเบอร์ 1 ไปทางซ้าย และก็ยกขึ้นด้านบนแบบนี้นำไปเปลี่ยนกับอะไหล่ที่เราเพิ่งซื้อมา หรือช่องที่ 2 ครับ บิดไปทางซ้าย ช่องที่ 3 บิดไปทางซ้าย แล้วก็ยกมาเปลี่ยนคู่ๆกันแบบนี้ได้เลย ถือว่าง่ายมากๆ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เราจะรู้ว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้ว เขาจะมีการแจ้งเตือนผ่านหน้าจอหลักของเขานั่นเอง ซึ่งไส้กรองนี้เนี่ยสามารถซื้อได้จาก Official Store ไม่ว่าจะแอปใดก็ตามของร้านค้า Jimmy เขานะครับ เมื่อเราได้รับปุ๊บเนี่ยก็เอามาแค่เสียบเข้าให้ตรงช่อง ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 บิดขวาสุดให้มันตึงมือ เพียงเท่านี้พร้อมใช้งานแล้ว ซึ่งแต่ละช่องนั้นไม่สามารถใส่สลับกันได้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนการทำงานการกรองน้ำนั้นเนี่ยเขามีลำดับจัดเรียงกันมาอยู่ ปิดท้ายครับ เหยือกน้ำเนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับลอดแสงอะไรบางอย่าง บริเวณด้านล่างที่เราใช้เสียบเหยือกน้ำเก็บเข้าไปเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับหลอดแสงไฟอะไรสักอย่างหนึ่งอันนั้นแหละครับเขาเรียกว่าตัวเปล่งแสงอัลตราไวโอเลตหรือที่เราคุ้นหูกันคำว่าแสง UV ครับซึ่งแสง UV ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเอาเหยือกกลับมาเก็บไว้กับตัวเครื่องเขาจะมีการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มันอาจจะสะสมอยู่ในน้ำดื่มที่เราพร้อมจะเอาไปกินครับเวลาที่เรามีน้ำเต็มเหยือกเก็บไว้กับเครื่องตรงนี้จะดีที่สุดเผลอๆดีกว่าการเอาไปตั้งวางทิ้งไว้ที่โต๊ะอาหารซะอีกจะได้มั่นใจว่าน้ำของเรานั้นถูกฆ่าเชื้อแบคทีเรียตลอดเวลาแต่จะเอาไปใส่ตู้เย็นก็ไม่ผิดหรอกเพราะใครๆก็อยากกินน้ำเย็นถูกต้องไหมหลังจากที่ยืนมานานมานั่งพักกันหน่อยดีกว่าไหมครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ภาคปฏิบัติวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าหลังจากที่เราเติมน้ำไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเปิดเครื่องขึ้นมาไม่ต้อง set up อะไรเลยนะปล่อยให้ตัวเครื่องมัน run ไปซึ่งจะใช้เวลาประมาณสัก 3-5 นาทีเราอาจจะเห็นว่าในแท้งเก็บน้ำดิบเนี่ยที่เราเพิ่งไปเติมน้ำประปามาจากห้องครัวห้องน้ำอะไรก็ตามแต่มันอาจจะมีความขุ่นฟองๆลอยไปลอยมาเรียกว่าเป็นขั้นตอนการล้างไส้กรองก็ได้ใครเขาแดกชาน้ำแรกกันล่ะเฮ้ยอันนั้นมันในหนังอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับไม่มีใครเขากดน้ำแรกจากไส้กรองกินกันหรอกครับเพราะว่าน้ำแรกมันยังไม่สะอาดมากพอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราใช้งานเครื่องครั้งแรกเรากดน้ำทิ้งออกไปเลยประมาณ 5-10 แก้ว กดเล่นไปเลยครับ และลองให้ครบทุกฟีเจอร์ แต่ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ไม่ต้องลองเองเพราะเดี๋ยวผมลองให้ครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าหน้าจอเนี้ยมันเป็นหน้าจอซิ่งครับ ถ้าเกิดว่าคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาหรือคุณตาคุณยายเนี่ยกดหน้าจอแล้วต้องมายืนนึกคิดว่าเอ๊ะจะเอาความร้อนเท่าไหร่ปริมาตรเท่าไหร่ดีกลัวกดไปแล้วล้น ในระยะเวลาแค่ 10 วินาทีเท่านั้น หน้าจอมันจะรีเซ็ตผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ผมเลือกความร้อน ผมเลือกปริมาตร แล้วผมจะแกล้งๆคุยกับคุณผู้ชม 1 2 3 4 5 นานไหมครับ ยังไม่นานพอนะ 6 7 8 9 10 แป๊บเดียว หน้าจอรีเซ็ตแล้ว และถ้าเกิดว่าเราเอานิ้วอะไรก็ตามแต่ไปดันคันโยกตรงนี้ลงมาเนี่ย กลายเป็นว่าเครื่องนั้นจะปล่อยน้ำแบบไม่สนปริมาตร และก็ไม่ได้มีอุณหภูมิความร้อนตามที่เราตั้งค่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนใช้งานตัวเครื่อง ตั้งสติดีๆนิดนึงครับ เพราะว่าผมลองมาแล้ว ผมยืนงงอยู่ตั้งนาน เอ๊ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งตั้งค่ากันไป ทำไมอยู่ดีๆน้ำล้นแก้ว ไม่ใช่ของดาเอนโดฟิน อันนั้นมันต้องน้ำเต็มแก้วเอาล่ะ เมื่อกี้ผมกดปริมาตรไปแต่ยังไม่ได้กดเริ่ม วิธีการกดเริ่มก็คือเลือกเสร็จดันคันโยกลงมา ถ้าเกิดสังเกตดีๆครับ ไฟสีฟ้าที่จะติดขึ้นบริเวณด้านใต้ของช่องปล่อยน้ำเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้ำเป็นอุณหภูมิห้องมันจะเป็นไฟสีน้ำเงินแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเลือกเป็นอุณหภูมิความร้อนยกตัวอย่างเป็น 45 ปริมาตร 60 เท่าเดิมแล้วเรากดเริ่ม ไฟด้านล่างจะเปลี่ยนเป็นสีแดง นั่นแปลว่าคือโหมดน้ำร้อนนั่นเอง ซึ่งโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันสามารถจะกดปุ๊บและดันคันโยกได้เลยทันที โดยที่ไม่ต้องกดปลดล็อกอะไร เอ๊ะเขาลืมอะไรไปหรือเปล่า เขาลืมโหมดล็อกป้องกันเด็กหรือเปล่า เอาจากประสบการณ์ผมก็เคยใช้เครื่องกรองน้ำฟีเจอร์คล้ายๆกัน กดโหมดน้ำร้อนเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะไม่ยอมให้กดเริ่มต้นจ่ายน้ำครับ เราจะต้องกดปลดล็อกจอก่อนเท่านั้นน้ำถึงจะปล่อยออกมา เพราะแนวคิดของเขาก็คือโหมดน้ำร้อนใช้ได้เฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้น แต่สำหรับเครื่องกรองน้ำ Jimmy R9 นั้นเราสามารถเลือกปุ๊บเลือกปั๊บและกดเริ่มได้เลยทันที เอ๊ะ ถ้ามีเด็กมากดเล่น น้ำก็คงจะปล่อยล่วงมือแบบนี้ได้เลยง่ายๆ หรือเปล่า อันนี้เป็นแค่การตั้งคำถามนะครับ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ตอนที่เราซื้อเครื่องมาเขาจะมีเป็นสมุดคู่มือหนาปักเลยครับ วิธีตั้งค่าเนี่ยอยู่ในนั้นแต่ยากนิดนึงครับ
แล้วไอ้โหมดป้องกันเด็กเนี่ยมันใช้อย่างไร ถ้าเราอยากรู้กลัวลืมไม่ยากครับ เราต้องเปิดแท้งน้ำดิบ และเราจะเห็นเป็น Quick Start Guide สติกเกอร์ได้ทำการแปะเอาไว้แผ่นเบ้อเร่อมากๆเลย กดปุ่ม 60 มิลลิลิตรเนี่ยค้างเอาไว้ 5 วินาที
มันก็จะขึ้นเป็นรูปกุญแจซ้ายบนหน้าจอ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะกดปุ่มอะไรไม่ได้แล้ว แต่ยังคงมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่นะ แม่ฮะผมอยากกินน้ำร้อนจังเลย โอ้ยแม่ฮะ98 องศาเซลเซียส โอ้ยไม่ออกไม่ออก อุ้ยทำไมกดไม่ได้เนี่ย ถ้าเราอยากจะปลดล็อกก็กดปุ่มเดิมครับ 60 มิลลิลิตรค้างเอาไว้ 5 วินาที นี่เพียงเท่านี้ก็สามารถปล่อยน้ำออกมาได้แล้ว เฉียบ ผมจะทดสอบในเรื่องอุณหภูมิที่ได้จากแต่ละตัวเลือกนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 45 องศา 65 75 แล้วปิดท้ายด้วย 98 ผมจะไม่ได้ทดสอบทุกค่าตัวเลือกของเขานะ เพราะว่าอยากจะให้รู้ไปเลยว่าค่าเริ่มต้นกับค่าร้อนที่สุดเนี่ยวัดออกมาเป็นกี่องศาเซลเซียส ซึ่งตัวเลขตรงนี้อธิบายก่อนครับ ผมเชื่อว่านะ คนที่ต้มกาแฟทุกวันนี้ดื่มทุกเช้า ก็ไม่ได้อยากรู้หรอกครับว่าไอ้กาแฟที่ต้มอยู่เนี่ยมันร้อนกี่องศาเซลเซียส แต่ผมแค่ทำเพื่ออ้างอิงให้ดูครับว่าร้อนแล้วมันร้อนจริงๆ ส่วนตัวเลขเนี่ยมันอาจจะแสดงผลไม่ถึงตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ก็ถือว่าไม่แปลกอะไร เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราไปใช้ต้มมาม่าแล้วเส้นมันพร้อมที่จะโซย ก็ถือว่าจบปะ และแต่ละไส้กรองนั้นอายุการใช้งานไม่เท่ากันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ไส้กรองไมโครไฟเบอร์และ Active Carbon มีอายุการใช้งาน 1 ปีเต็มครับ ไส้กรองนี้จะอยู่ในลำดับที่ 1สำหรับไส้กรอง Membrane RO หรือว่าตัวที่กรองแบบ Reverse Osmosis เนี่ยอายุการใช้งานจะอยู่ที่ 2 ปีครับ ไส้กรองนี้จะอยู่ในลำดับที่ 2 ปิดท้ายด้วยไส้กรอง Active Carbon ไส้กรองนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในการปรับปรุงรสชาติของน้ำนะครับ มีอายุใช้งาน 1 ปีเต็ม ไส้กรองนี้จะอยู่ในระดับสุดท้ายคือลำดับที่ 3 นั่นเอง และเพื่อความมั่นใจว่าการที่เรามีเครื่องกรองน้ำน้ำนั้นๆ จะต้องสะอาดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นสีสัน ความใสของน้ำและรวมไปถึงตะกอนที่เราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่า ถ้าเกิดว่ามันยังมีอยู่แสดงว่าน้ำไม่สะอาด และเราจะทดสอบให้ดูด้วยวิธีการไม่ว่าจะเป็นกาแฟ โอ้โห คนๆเข้มๆเลย ใครกินเข้าไปตาแข็งนอนเช้าแน่นอน และรวมไปถึงน้ำอื่นๆที่เป็นไปได้ มีทั้งสีและมีทั้งกลิ่น เราจะเอามาใส่แท้งน้ำดิบและกรองให้ดูแบบนี้ เห็นได้ชัดนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสีสันกลิ่นและรสชาตินั้นใสออกมาเป็นน้ำปกติทั่วๆไป เรียกได้ว่านี่คือน้ำดื่มจริงๆครับ
สงคราม อันนี้คือน้ำที่เพิ่งออกมาจากการกรองกาแฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือใสปิ๊งขนาดเนี้ย ผมว่า <laughs> มันสุดยอดแล้วนะ ลองแบบเทสดมกลิ่นก่อน คือมันไม่เหลือกลิ่นกาแฟเลยอ่ะ คือเอาแค่ว่ามันใสปิ๊งขนาดมองทะลุได้ขนาดนี้ ไม่มีตะกอนลอยอยู่เห็นไหม ใสจริงตั้งแต่ด้านล่างจนถึงด้านบน เฮ้ย ของจริง
เรื่องนี้ผมยังไม่ได้อธิบายไปว่าตัวแปรแต่ละอย่างมันหมายถึงอะไร เริ่มต้นตั้งแต่ตัวเลขตรงกลางก่อนครับ ที่เขาเขียนกันว่า source TDS อันนี้เป็นค่าความบริสุทธิ์ของน้ำที่อยู่ในแท้งอันนี้ น้ำที่อยู่ในแท้งเนี่ยที่เป็นน้ำบริสุทธิ์ผสมนมกล่องเข้าไปตัวเลขความบริสุทธิ์ของน้ำอยู่ที่
34 แต่คราวนี้ครับมาสังเกตตัวเลขที่ 3 ครับเขาจะเขียนคำว่า Pure TDS Pure เนี่ยมันแปลว่าบริสุทธิ์ น้ำที่บริสุทธิ์ ตัวแปรอันนี้คือน้ำที่ถูกกรองมาอย่างเรียบร้อย คลิปนี้ไม่มีการโกงผลการทดสอบใดๆทั้งนั้นครับ นี่คือน้ำที่ได้จากการกรองนมกล่องครับ ซึ่งค่าความบริสุทธิ์ของน้ำบริสุทธิ์ที่พร้อมดื่มเนี่ยจะอยู่ที่ 11 เท่านั้น นี่คือตัวเลขที่ตัวเครื่อง Jimmy เขาชี้วัดด้วยตัวเองนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ้ยตัวเลขตรงนี้จริงมากน้อยแค่ไหนก็ไปซื้อเครื่องวัดค่าน้ำดื่มกันเอาเองได้เลย จากน้ำที่โอ้โหสีสกปรกสีเข้ม สีดำสีน้ำตาล สีขาวขุ่นอะไรขนาดนั้น กรองออกมาแล้วใสปิ๊งขนาดนี้ มองทะลุเห็นหน้าผมได้ พอใจกันหรือยังครับ นี่คือผลการทดสอบที่ผมเองก็อึ้งนะ ตอนแรกคาดหวังไว้ในใจ โอ้โห กาแฟที่ข้นระดับนั้นกรองออกมามันก็อาจจะต้องมีติดสีน้ำตาลบ้างแหละ แต่ออกมาแล้วใสปิ๊งขนาดนี้ ผมถือว่านี่คือเครื่องกรองน้ำของแท้เลยครับ เอาล่ะ และที่ผมพูดไปพูดมา พูดนนพูดนี่เครื่องกรองน้ำสะอาดอย่างโน้นสะอาดอย่างนี้ ใช้แล้วสามารถกรองสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ ถ้านักรีวิวไม่กล้ากินให้ดู แล้วคนซื้อจะไปกล้าซื้อได้ยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือน้ำที่ออกมาจากตัวเครื่อง ถ้าไม่ชัวร์กลัวว่าตัดต่องั้นผมเพิ่มเข้าไปอีก 90 มิลลิลิตรเป็นอุณหภูมิห้อง กดเพิ่ม กดเริ่มให้ดูแบบนี้ รอเวลาแค่แป๊บเดียวครับ ถ้าเป็นน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ย น้ำจะปล่อยออกมาเร็วหน่อย แต่ถ้าเป็นน้ำร้อนมันจะปล่อยออกมาช้า เพราะมันต้องต้มน้ำอยู่ในเครื่อง เพราะฉะนั้นครับ นี่จะไม่มีการตัดต่อกันเกิดขึ้น แล้วผมจะพยายามพูดไม่ผิดด้วยนะ น้ำยังอุ่นๆอยู่เลย เพราะเมื่อกี้เพิ่งจะกดอุณหภูมิร้อนไปนะ มีกลิ่นไหมล่ะ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับว่าน้ำที่ผมเอามาใส่ในเครื่องนี้เนี่ยมาจากอ่างล้างมือในห้องน้ำนี่ผมกำลังจะกินน้ำที่ต้นทางมาจากห้องน้ำนะครับแต่ให้ทุกคนลืมภาพนั้นไปเพราะสุดท้ายแล้วน้ำที่วิ่งมาจากท่อประปามันก็มาจากแหล่งเดียวกันทั้งนั้นแหละพอมันผ่านไส้กรองแล้วสิ่งที่รู้สึกอะไรบ้างอ่ะพูดตามตรงนะหนึ่งคือน้ำไม่มีกลิ่นไม่ได้รู้สึกถึงคลอรีนเพราะปกติน้ำประปาจะต้องมีคลอรีนแบบกลิ่นแรง ถามว่ามีรสชาติไหมมันต้องไม่มีรสชาติอยู่แล้วครับเพราะว่ามันคือน้ำเปล่ามันขมไหมมันเค็มไหม ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้สึกได้อย่างหนึ่งคือปกติผมกินน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งแล้วจะรู้สึกว่ามันมีความแอบติดหวานเล็กน้อยซึ่งอันนี้ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันซึ่งมันแล้วแต่มนุษย์ครับที่จะรับรสได้แต่ละคนรู้สึกไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกแน่ๆคือน้ำมีความแบบแอบฝาดคออันนี้สัมผัสได้เลยแหละ
กินไปตอนแรกอาจจะรู้สึกลื่นคอคล่องคอ แต่พอทิ้งไปสักพักหนึ่งมันอาจจะรู้สึกฝาดๆนิดนึง ซึ่งอันนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติ เพราะน้ำที่กรองจนเขาเรียกว่าอะไรอะดึงสารทุกอย่างออกไปแบบหมดจดหมดสิ้นน่ะ มันอาจจะมีความกระด้าง มันอาจจะมีความฝาดๆอย่างเล็กน้อย ซึ่งเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ผมเป็นบรรทัดฐานนะครับ มันคือเรื่องที่มนุษย์แต่ละคนอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสเจอเครื่อง Jimmy R9 เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นบูธไหน อีเวนต์ไหน ลองไปกดดื่มได้เลย จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าเอาแบบพื้นฐานทั่วๆไป ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่ได้มีรสชาติ เอาแค่ <laughs> ตัดต่อซะหน่อยแล้วกันนะ พูดผิดเนาะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับรสชาติประสบการณ์ที่รู้สึกจากน้ำที่ออกจากไส้กรองรุ่นนี้ เอาล่ะ เรามาสรุปสั้นๆ ปิดท้ายกันแบบสวยๆ งามๆ ให้ทุกท่านได้เข้าใจเอาแบบว่าฟังมาทั้งหมดรวบยอดในช่วงท้ายทีเดียว เจ้า Jimmy R9 นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำดื่มระบบ RO หรือว่า Reverse Osmosis เป็นแบบตั้งโต๊ะ สามารถวางตรงไหนก็ได้ในบ้านของเรานะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊ก และในแท้งเก็บน้ำเนี่ยก็สามารถจุได้ตั้ง 5 ลิตร เป็นน้ำดิบ เป็นน้ำประปา เป็นน้ำอะไรก็ได้เอามาใส่ และสามารถกรองออกมาเพื่อเก็บเข้ามาในเหยือกขนาด 1 ลิตรเต็มๆ ให้มา 2 ถัง 2 แท้งด้วยกัน ที่สำคัญคือโหมดการใช้งานครบครันครับ น้ำร้อนทำได้หลากหลายระดับ ปรับปริมาตรของน้ำอยากได้มากอยากได้น้อยทำได้ทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่ต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว คาดหวังเรื่องเดียวเลย อยากได้น้ำเย็น อยากได้น้ำที่สดชื่นกินเข้าไปแล้วชุ่มคอมีให้ไหม รุ่นนี้ปัจจุบันยังไม่รองรับการทำน้ำเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งเรื่องที่คุณต้องรู้ Jimmy R9 ราคาขายอยู่ที่ 11,990 บาท ผมได้เอาข้อมูลไปถามรุ่นพี่คนหนึ่งที่เก่งที่สุดในโลกครับ Gemini ผมขอให้เขารวบรวมเครื่องกรองน้ำระบบ RO เป็นแบบตั้งโต๊ะเหมือนกัน ถ้าราคาเท่านี้เนี่ยเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆ ถือได้ว่า Jimmy R9 อยู่ในระดับประมาณไหนดี ข้อมูลที่ได้นั้นรวบรวมมาแล้วคิดตรงกันเป๊ะเลยครับ เพราะในงบประมาณที่ไม่เกิน 12,000 บาทเนี่ยกลายเป็นว่ารุ่นนี้คุ้มที่สุดครับ เมื่อเปรียบเทียบกับฟังก์ชันที่ทำได้คล้ายกันเลย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้ว เฮ้ย อยากได้ อยากซื้อ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องหรือแม้แต่ฟิลเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 ก็ตาม สามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทาง Official Store ย้ำอีกทีนะครับ จะต้องเป็น Official Store เท่านั้นเลย เพราะมีเรื่องของการรับประกัน มีเรื่องของอะไหล่ที่สามารถซื้อมาเปลี่ยนตามอายุการใช้งานได้ ผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชันชั้นนำอย่าง Shopee Lazada หรือแม้แต่ช่องทางอื่นๆ ผมได้ทำการเขียนเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้อย่างเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงครับตะกร้า YouTube ผมแปะเอาไว้ที่ซ้ายล่างของคลิปนี้ ใครสะดวกช่องทางไหนจัดไปได้เลย ราคานี้ถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นพิเศษช่วงใดก็ตามแต่ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ มีคำถามส่วนใดอยากถามเป็นพิเศษ ถามได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าทิ้งท้ายกันประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีเครื่องกรองน้ำที่น่าสนใจแบบนี้อีกลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ